เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยด้วยถูกด้วยคันนี้ 27,000 บาทเท่านั้นเอง Toyota Soluna ครับ พร้อมใช้ได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี 68 ครับ ยาวๆยันปีหน้า เกียร์ธรรมดาจกไฟฟ้า ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่าย ไม่จุกจิกนะครับ สีก็ยังสวย แม็กก็สวยครับ พร้อมใช้พร้อมซิ่ง พร้อมเที่ยวเลยครับ 27,000 บาทเนี่ยนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ นัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ แผง control ไม่แตกหักครับไม่ชำรุด หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ ห้องเครื่องเดิมบางครับ ห้องเครื่องตามนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คู่หลังเป็นมือหมุนนะครับ แต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เจ้าของไม่ได้แจ้งไว้นะครับ ในส่วนของกระจกไฟฟ้ากระจกมือหมุนนะครับ 27,000 บาทครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ